ท่านผู้ชมครับพาไปดูเหตุอุกอาจที่อุดรธานี แก๊งทวงหนี้โหดนะฮะบุกไปที่บ้านของลูกหนี้เสร็จแล้วเนี่ยทางด้านลูกหนี้ไม่อยู่แต่ลูกชายอยู่มีการทะเลาะกันตบตีกันแล้วปรากฏว่าสู้ลูกชายไม่ได้พาพวกมาพร้อมปืนพร้อมมีดพร้อมไม้คมแฝกอุกอาจมากครับ
ค่ะ
พี่ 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 พี่หนูขอพี่พี่พวกหนูกราบพี่พี่พวกหนูกราบพี่ พี่ น้องอันนี้น้องพี่น้องเด็กพี่เด็กเด็กเขาไม่รู้พวกหนูพี่พี่ขอพี่ พี่พวกหนูขอพี่พวกหนูขอพี่พี่พวกหนูขอ พี่พี่อย่าทำ มึงกล้าไปเลย พี่อย่าพี่ พี่อย่าพี่พี่พวกหนูขอพี่
ฟังจากเสียงรู้เลยว่าเขากลัวมาก กลัวสุดขีด แล้วก็ที่สำคัญก็บอกว่าในบ้านน่ะมีคนแก่ แล้วก็มีแม่ลูกอ่อนอยู่ด้วย ซึ่งเป็นญาติของทางผู้เสียหายอะค่ะเขามาอยู่ที่บ้านหลังนี้
ครับ นี่บุกเข้ามาพร้อมอาวุธด้วยนะบุกเข้าไปในบ้านนะล่าสุดนะฮะ1
ค่ะ
ทุ่มที่ผ่านมาทางสืบสวนภูธรอุดรธานีเรียกว่าจับกุมทั้ง3คนได้นะคนที่บุกเข้าไปในบ้านใช่เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น11
ค่ะ 3 คนก่อเหตุ
กุมภาแต่เมื่อวานนี้12 กุมภานะฮะช่วงทุ่มหนึ่งจับกุมทั้ง3คนได้
ค่ะ
ทั้ง3คนยอมรับเป็นคนในคลิปจริง ซึ่งชาวบ้านบันทึกคลิปไว้นะฮะแล้วก็อ้างว่าถูกลูกชายของลูกหนี้ที่กู้ยืมเงินไปทำร้ายร่างกายก่อนมีการชกต่อยจนกลุ่มของพวกตัวเองเนี่ยมาช่วยพร้อมอาวุธปืนและมีดพกและอ้างว่ามาเนี่ยเพื่อป้องกันตัวเองท่านผู้ชมคิดยังไงฮะ
ก็คือ ลูกชายของคุณนุชเนี่ย คือตอนนั้นแก๊งกวงทวงหนี้มาที่บ้าน
ครับ
ลูกชายของคุณนุชอยู่บ้านพอดีค่ะ แต่ว่าคุณนุชกับลูกคนโตไม่อยู่ แก๊งทวงหนี้ก็ถามว่า เฮ้ย พี่ชายกับแม่ไปไหน เหมือนจะมาทวงเงินนะว่าง่ายๆ เด็กลูกคนเล็กก็บอกว่า เอ้ยไม่อยู่ พี่กลับบ้านไป ไล่แก๊งทวงหนี้กลับบ้าน มีปากเสียงแก๊งทวงหนี้ยกพวกมาถล่มบ้านตามคลิปเมื่อสักครู่นี้
เขาสู้กันตอนแรกแล้วแก๊งทวงหนี้สู้ไม่ได้
แต่ฟังลูกหนี้เขาก็ยอมรับนะว่า คือเขาก็ยืมไปจริงแหละ แต่ว่าช่วงที่ต้องส่งคืนอ่ะ มันก็ติดขัดไม่ได้คืนไป
ซึ่งเบื้องต้นนะครับทางตำรวจภูธรอุดรธานีบอกว่าเหตุการณ์นี้แบ่งเป็น2กรณี1คือทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายและ2พกอาวุธนะฮะและวันนี้บิ๊กโจ๊กท่านสุรเชษฐ์หักพาน ผู้ช่วยผบ.ตร.จะเดินทางไปฮะพอเป็นคดีเกี่ยวกับทางด้านของเงินกู้นะฮะและมีทวงหนี้เนี่ยเดี๋ยวท่านไปที่อุดรธานีไปแถลงข่าวนี้
ค่ะ ค่ะ โอ้ยแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภาพน่ากลัวนะคะ แล้วคนในซอยที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยนะที่เป็นเพื่อนบ้านกันน่ะ ตกใจกับเหตุการณ์นี้ไปด้วย
อย่าลืมกดติดตามช่องอมรินทร์ทีวีและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้ได้เลยค่ะ